สวัสดีค่ะ เพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวครั้งแรกในชีวิตนะคะ ในครึ่งปีหลังของปี 2565 นะคะ เพราะว่าเพชรชี่เนี่ยไม่ได้รับงานรีวิวแบบนี้มานานแล้วนะคะ แล้วก็ไม่เคยได้รับงานรีวิวแบบนี้มานานมาก แล้วก็วันนี้เป็นงานแรกที่รู้สึกมีความสุขมากๆ ที่จะได้มารีวิวนะคะ ปลาหมึกบดย่างที่ดังที่สุดใน TikTok ตอนนี้นะคะ ปลาหมึกบดย่างของกระเทยชั้นต่ำคนหนึ่งนะคะ ปลาหมึกบดย่างของอดีตโสเภณีเก่า ปลาหมึกบดย่างของคนที่มโนโถถังว่าตัวเองเลิศหรูมีสัมมาอาชีพ ปลาหมึกบดย่างที่ต้องขายปลาหมึกเพื่อหาเงินเปย์ผู้ชาย ปลาหมึกบดย่างที่มั่นว่าตัวเองมีบ้านมีรถมีกีมีผัว ปลาหมึกบดย่างของอีไลค่า ปลาหมึกบดย่างของอีกระเทยชั้นต่ำ อยากรู้ไหมคะ ว่าได้มายังไง อยากรู้ไหมคะ ว่าได้ไอ้กล่องเน่าๆนี้มายังไง กูไม่ได้อยากจะแดกหรอกนะ แต่ด้วยความที่กูมีอำนาจ มีบารมี มีข้าราชบริวารเยอะ สวยรวยมีอำนาจ ก็เลยมีคนสั่งมา อยากให้ชิมจริงๆค่ะ เพราะว่าพี่เพชรเนี่ยเป็นเจ้าแม่แห่งวงการชวนชิม พี่เพชรคงจะชิมปลาหมึกแล้วก็บอกได้ว่ารสชาติของปลาหมึกของอีเนี่ย มันดังแค่ไหน เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คนดูถึง500ไหมคะ คนดูถึง500ไหมคะ เอา packaging ก่อนมะ packaging ก็ เกรดตลาดล่าง packaging ก็เกรดคลองถมโรงเกลือ packaging ก็ เกรดของกระเทยต่ำๆที่ไร้ค่า เริ่มเลยนะ ขอบคุณมากครับ ขอถ้วยหน่อยพี่เพชรขอถ้วยใส่น้ำจิ้มอันหนึ่งค่ะ มาที่สติกเกอร์บ้าง กระดาษ A4 ขาวดำตัดแปะ ต้นทุนไม่ถึง25 สตางค์ กระดาษ A4 ตัดแปะขาวดำเหมือนใบเชิญคนไปงานศพงานบวช ต้นทุนไม่ถึง15 สตางค์ จบไปแล้วเนาะเรื่องของแพคเกจจิ้ง จบไปแล้วเนาะเรื่องของสติกเกอร์ วางไว้ตรงนี้นะคะ คราวนี้ค่ะเราจะมารีวิวเรื่องของรสชาติกันบ้างนะ สภาพไม่น่าจะ ย่างเอง ไม่น่าจะบดเองนะคะไม่น่าจะปิ้งด้วยเตาถ่านที่มีผัวช่วยร่วมก่อไฟให้ สภาพไอ้มังกรคงจะไม่ช่วยปิ้งช่วยย่างหรอกดูจากสภาพแพ็กเกจแล้วดูจากสภาพตัวของปลาหมึกแล้ว คิดว่าคงไม่ สติกเกอร์กระดาษ A4 ต้นทุนบาทเดียว คราวนี้ กลิ่นเหม็นมากเหม็นเหมือนหีเน่าๆของอีทิพย์มาก กลิ่นเหมือนหีปลอมหีหนังไข่ที่ภาคภูมิใจมากๆเลยค่ะ กลิ่นเหมือนหีผ่าตัดศัลยกรรมมาแล้วภูมิใจว่าหีตัวเองมีคุณค่ามีศักดิ์ศรีเกียรติยศ เหม็นกลิ่นหีอีทิพย์ลอยมาตั้งแต่ภาคใต้จนถึงภาคอีสานเลยค่ะ นะคะ โอ๊ย นี่แค่ใช้กรรไกรตัดแอปๆนั้นเนี่ยขาดละดูดิขาดแล้วอ่ะไม่เลิศเลยอ่ะ ไม่มีความเลิศเลยสักนิดเลยอ่ะอะไรอ่ะวัตถุดิบกล่องอะไรอ่ะต้นทุน2 บาทเหรอกล่องเหี้ยอะไรอ่ะ ขาดแล้วเนี่ย พริกแยก <laughs> ถั่วแยก <laughs> อีโง่ บ้านแม่มึงเหรอก็ใส่พริกกับถั่วมาในถุงเดียวกันน่ะ <laughs> พริกแยกถั่วแยกอ๋ออีโง่ บ้านแม่มึงเหรอก็ใส่พริกรวมกันมาอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่มาในถุงเดียวกันอีควายเพราะอะไรรู้ปะ ถั่วมันมีความชื้นพริกมันมีความชื้นอีโง่ พริกแยกถั่วแยก <laughs> คุณวีกิจหุบปากนะคะ ไม่มีสิทธิ์มาสารแหนคอมเมนต์ ปลาหมึกเจ้าอื่นฉันชื่นชมค่ะแต่ฉันเกลียดอีนี่เป็นการส่วนตัว เพราะฉะนั้น คลิปนี้ฉันจะรีวิวตามจริงที่ฉันรู้สึกคนอื่นไม่ต้องมาสารแหน แล้วฉันก็ fair game นะคะ ลินดาสามารถสั่งน้ำพริกกากหมูฉันไปรีวิวได้นะ แลกกันหมัดต่อหมัดแล้วเรามารู้กันว่ายอดขาย2 ปีอ๋อไม่ใช่สิยอดขายปีหน้าใครจะกระฉุกกัน หยุดสารแหน พริกแยกถั่วแยก <laughs> พริกเกรดตลาดนัดเวอร์ดูสิดูจิวดี้เป็นพริกเกรดแบบ เกรดอะไรก็ไม่รู้อ่ะอย่างเงี้ย คนกินกันเยอะแยะอวดรู้หมายถึงอะไร กูจะเริ่มบล็อกละ ต่อไปนะคะ เรามาในวัตถุดิบปลาหมึกกลิ่นเหมือนหีปลอมอีทิปเลยอ่ะ มีอันนี้มาด้วยเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะน้ำหี น้ำหีอีทิปเหรออันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่เขาบอกว่าหวานเวอร์หวานเหมือนน้ำตาลน่ะโอ้ยมันหวานมากไปอะไรเงี้ยหรอเดี๋ยวเขารีวิวกันอ่ะ คราวนี้มาถึงตัวปลาหมึกบ้าง เอ๊ะได้เยอะอยู่นะทุกคนได้เยอะอยู่นะดูสิ so one two ว้ายตัวเท่ากันเลยอะย่างเองบดเอง three four five six seven eight nine 10 12 12 ตัว อ๋อ my god เดี๋ยวขอไปเอาจานมาใส่ก่อนนะคะ โอ้ย สงสัยเขาไม่อยากให้กินเขาก็เลยแบบโคมไฟด้านบนช็อตอ่ะ อุ้ย กินดีไหมเนี่ย กินให้เขาหน่อยไหมเขาจะใส่ไซยาไนด์มาไหมเนี่ย รีวิวแบบปากแยกคางแยกนะคะคุณขา อ่ะเดี๋ยวเราขอใส่เขาใส่อะไรก่อนนะ เขาใส่อะไรก่อนนะ ถั่วแยก พริกแยก <laughs> พริกแยก ใส่บ้านแม่มึงขายปลาหมึกบดใส่สองอย่างมารวมกันมั้งอีควาย ขออนุญาตคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คนดูถึง100ไหมคะ เริ่มเลยไหม เริ่มเลยไหม บดเอนเตาถ่านพริกแยกถั่วแยก เอ๊ะไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวขอลองอีกคำหนึ่งได้ปะ โอเคขอพูดเลยได้ไหมคะ รสชาติน้ำจิ้ม เต็ม10ให้0เหมือนน้ำจิ้มผลไม้ธรรมดา เหมือนน้ำพริกมะปลาหวานร้านมะม่วงธรรมดา แต่เผ็ดเพราะว่าพริกผงนะเนาะมันก็ต้องเผ็ดใส่ไปเยอะมากเลย หวานมากค่ะแล้วก็ รสชาติเหมือนน้ำจิ้มมะม่วงแถวตลาดนัดบ้านฉันนะคะธรรมดามากๆ อันนี้ก็ซื้อได้ตามรถเข็นตามงานวัด ซื้อได้ตามรถเข็นตามงานหมอลำเพราะฉันไปดูหมอลำบ่อยไงซื้อได้ตามรถเข็นตามงานหมอลำนะคะก็ รสชาติเหรอเต็ม10ให้1ขออนุญาตโยนให้หมาแดกค่ะ เอาไปกินลูกโชนชามชนุดชาลิตาเอาไปกินนะลูกนะ เอาไปกินค่ะ เอาไปกินค่ะ จบการรีวิวนะคะหมึกย่างเตาถ่านบดเองย่างเองสรุปแล้ว เน็ตไอดอลชื่อดังที่เป็นเจ้าแม่การชวนชิมไม่ทานค่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนโหมดนะคะกะเพราเนื้อรสชาติเลิศๆ กับน้ำมะนาว1แก้ว จบการรีวิวค่ะสวัสดีค่ะ